ว่าตำปลาแดกเอื้อยอีหลีเอื้อยบ่ซิมแหน่
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ตรงกับวันที่ สิบหก นะทุกคนอันนาก็เลยไม่ได้ไปเปิดโรงเรียนน้ำเขาจ้ะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องไม่สบายนั่นเอง แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เลยนะทุกคน วันนี้ขนส่งบริษัทสีส้มนะทุกคนโทรมาบอกเบลว่าผมเข้าโรงพยาบาลนะพี่ ผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ก็เลยไปเอาของไปส่งให้ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็มาส่งของให้เบลประจำไง ก็เลยว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอารับเองก็ได้ไม่เป็นไรเบลก็เลยไปรับของที่ขนส่งมานะทุกคนขากลับมาน้องอนาบอกว่าแม่ซื้อไก่มาให้ด้วยนะเบลก็เลยจัดไก่มาให้ลูกหนึ่งตัวจ้ะก็เลยได้อ่ากับข้าวมาด้วยเล็กๆน้อยๆนะทุกคนได้ข้าวเหนียวมาพร้อมก็เลยซื้อถั่วมาด้วยนะทุกคนอยากกินตำถั่วพี่สาวกับพี่เขยมาหาที่บ้านนะพี่พี่เขยก็มาส่งลูกๆอ่าที่มาจากอุดรนะทุกคนมาที่บ้านก็กลับมาเรียนหนังสือกันเดี๋ยวพี่เขยก็จะกลับไปทำงานเหมือนกันแต่ว่าเด็กเขาก็จะเรียนอยู่ที่นี่นะทุกคนน้องอนาก็เพิ่งดีขึ้นแล้วก็เพิ่งเริ่มหายแล้วคราวนี้เราก็เลยว่าจะพาน้องไปสมัครเรียนเดี๋ยวสักวันสองวันผ่านไปก่อนน้ำมูกก็ยังมีอยู่เนาะให้หายดีๆสักนิดนึงเดี๋ยวไปจะพาไปที่ศูนย์เด็กเล็กใกล้ๆบ้านนี่แหละทุกคนไม่ได้เอาไปโรงเรียนเอกชนที่ว่าน้องอดินไปโรงเรียนเอกชนก็เพราะว่าน้องอ่ะต้องไปเตรียมปหนึ่งปอะไรเพราะว่าถ้าไปโรงเรียนใหญ่กลัวว่าน้องจะไม่ทันเพื่อนแล้วก็ทำไม่ได้เหมือนเพื่อนเพราะว่าโรงเรียนใหญ่ๆมันก็คนเยอะแล้วอาจจะคุณครูอาจจะไม่แบบว่าใส่ใจน้องเหมือนที่เอกชนเบลก็เลยเอาน้องอดินไปเข้าเอกชนก่อนถ้าน้องโตขึ้นหรือว่าจะขึ้นแบบว่ามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่อยค่อยเอาออกมาส่วนของน้องอนนาก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะทุกคนเข้าศูนย์เด็กไปก่อนเพราะว่าเด็กอนุบาลก็คือไปนอนแล้วก็ไปกินนมแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบตรงนู้นอาจจะไม่มีห้องแอร์แต่ถ้าเป็นเอกชนมันอาจจะมีห้องแอร์มันก็จะมีพัดลมเดี๋ยวทุกคนเด็กๆเขาก็เล่นไปตามภาษาเนาะคุณครูคุณแม่ครูอย่างเงี้ยเพิ่นก็จะดูแลลูกๆให้เราเราก็จะได้ไปทำงานศูนย์เด็กก็ไม่เป็นไรทุกคนโตมาหน่อยดูความสามารถของน้องอนนาก่อนว่าเออแบบว่าน้องอยากจะไปทางไหนถ้าโรงเรียนของพี่อดินดีพี่อดินเก่งเบลก็จะให้น้องอนาเข้าเหมือนกับอดินนะทุกคนถามว่าใจสู้ไหวไหมสู้ไหวเด้อจ้าไหวอยู่แล้วจ้าเพราะว่าเบลก็คิดไว้อยู่หลายอย่างว่าเราจะทำอะไรกันบ้างเนาะทุกคนมันมีหลายอย่างที่เบลคิดอยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าความคิดที่เบลพูดไปในไลฟ์สดวันนั้นอะที่เบลบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเบลอาจจะต่อซาเล้งขึ้นแล้วไปขายของหน้าโรงเรียนรู้ไหมทุกคนเบลคิดว่าเบลจะไปขายยำ <laughs> ขายอะไรวันนั้นน่ะทำยำให้หลานกินหลานเบลก็เรียนหนังสือแล้วก็ชอบกินอาหารที่เขาขายหน้าโรงเรียนมากๆเลยแล้วแบบเด็กอ่ะคือถ้ามาไม่ถูกปากเขาก็จะไม่กินเลยนะทุกคน <laughs> แล้วคนนี้เบลทำให้หลานกินน่าก็บ่กินอีดีจ้ากินได้คำสองคำก็คือแบบ โอ้ยแบบมันมันไม่อร่อยน้องก็บอกตรงๆเลยนะทุกคนว่ามันไม่อร่อย มันไม่อร่อยคือเบลความคิดเบลว่าเบลจะมาขายของนั่งเรียนคือล่มสลายไปเลยจ้าเพราะว่าหลานก็ให้ confirm มาแล้วว่าพี่เบลมันไม่อร่อยเลย <laughs> ทำไงดีล่ะทุกคนคะพี่สาวเบลอะทุกคนตำส้มตำไม่ชิมก็อร่อยหลานเบลเหมือนกันแม่สอนมาบอกว่าตำส้มตำไม่ต้องชิมมันอร่อยอยู่แล้วก็คือเอามาชิมเอามากินจริงๆอะมันก็อร่อยแต่ของเราอะปรุงนู่นปรุงนี่ชิมแล้วชิมอีกโอ้ยหอดแต่ว่าแซ่บจ้ะ คือเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะหลานบอกเลยนะทุกคนทุกวันนี้คือทำกับข้าวหลานได้สอนนะจ๊ะเพราะว่าตอนที่อยู่เมืองนอกคนเดียวนะทุกคนอยู่ประเทศอิหร่านเพื่อนเราก็ทำกินคนเดียวกับแซ่บผู้เดียวง่ายมาละเพื่อนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นก็ว่ามันแซ่บซื่อๆแต่จักแซ่บบ่แซ่บแล้วเพิ่นก็บ่อยากหักหน้าเฮาเนาะแต่ว่าหลานเขาเป็นเด็กกันทุกคนเด็กน้อยบ่โกหกนะจ๊ะเขาก็บอกอีหยังตรงๆเนาะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ผู้คนวันนี้พี่สาวเบลมาเบลก็เลยนั่งคุยกับพี่สาวว่าเออวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยว่างไหมพร้อมรับงานหรือเปล่าเบลจะให้พี่เบลมามาเลี้ยงลูกให้ตอนประมาณอ่าบ่ายสามถึงถึงประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะทุกคนเบลว่าเบลจะไปขายของที่อ่าคลองถมตลาดคลองถมวันพุธกับวันเสาร์ที่เบลชอบพาทุกคนไปเดินตลาดนั่นแหละคนเยอะมากทุกคนก็เออเบลก็จะเอาของที่เราขายนี่แหละไปขายแล้วเบลก็จะสั่งพวกกะปิเครื่องแกงอะไรมาจากภาคใต้ด้วยก็จะเอามาขายที่นี่เผื่อว่ามีสตงสตอเราก็จะมาแกะขายที่นี่เลยทุกคนอาจจะเป็นของสดอ่ะมันอาจจะขายยากหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นพวกเครื่องแกงอะไรเงี้ยมันมันก็อยู่ได้นานนะทุกคนก็ว่าจะเอาแบบนี้แหละมาขายลองดูว่าเออเราไปแบบเปิดตลาดดูลองดูไหมแบบมันมันจะเป็นยังไงทุกคนเราก็ทำไปเรื่อยมันไม่ผิดนะพวกโต๊ะพวกอะไรเราก็ซื้อมากางแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะลำบากหน่อยไม่ลำบากเราก็เอาร่มมากางไงทุกคนฝนตกกันไม่ตกแล้วมาเลยจ้าฉันก็พร้อมเปียกอะไรแบบนี้ <laughs> ฉันก็สนุกกับการทำงานนะทุกคนปัญหาทำอะไรทำแปลกๆใหม่ๆนั่นแหละทุกคนพอได้กระจิกกระจอกเล็กๆน้อยๆไปเก็บกำไปเนาะอะไรก็ตามที่มันได้เงินเฮ็ดเบิดล่ะจ้าขายของที่ห้องส่งออนไลน์ก็ทำเหมือนเดิมก็จะมีช่วงวันพุธกับวันเสาร์เงี้ยเออเราก็ตั้งเข้าไว้เลยว่าเราจะขายอะไรบ้างเผื่อนู่นเผื่อนี่บ้างเราขายเนาะทุกคนเออมันก็ดีไปอีกแบบนะจะแต่บ่ต้องอยู่ซื่อๆลูกไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีเวลาว่างทำนู่นทำนี่เผื่อเราทำน้ำพงน้ำพริกน้ำพริกก็ว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ชาติที่แล้วก็บ่ทันเฮ็ดอยู่ยังไม่ได้ทำเลยทุกคนเพราะว่าบ่มีเวลาค่ะเพราะว่ามาเจอเรื่องอ่าดราม่านี่ก่อนเออไปนู่นมานี่ดราม่าอันนั่นอันนี้โอ้ยบ่ได้จบบ่ได้เศร้าจักเที่ยความหวังที่ฉันว่าจะเฮ็ดน้ำพริกก็คือดองไว้ตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำจ้าเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวถ้าเรื่องมันเป็นยังไงค่อยมาอัปเดตกันเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ยังพูดอะไรกันเยอะไม่ได้ก็ดูท่าทีกันว่าเราเงียบไว้มีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนที่ว่านั่นแหละค่ะเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างดีก็พอเดี๋ยวน้ำพงน้ำพริกเราเราก็จะมาทำกันลูกไปโรงหลอกโรงเรียนเขาก็จะมาเฮ็ดน้ำพริกกันนะคะทุกคนค่ะ กุนเชียงก็เข้าแล้วนะ ทุกคนใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยเด้อกุนเชียงแซลมอนเนี่ยขายดีสุดๆเลยสั่งมาสามวันหมดสามวันหมดเลยนะทุกคนก็ไม่ได้สั่งมาเยอะเพราะว่าเราไม่อยากดองของเยอะบางทีถ้าเราสั่งมาเป็นร้อยเป็นพันอย่างเงี้ยเผื่อว่าขายไม่หมดเราก็เอาทีละเล็กละน้อยไปก่อนนะทุกคนนี่แหละเอาทีละเล็กละน้อยเบิดเบิดไปแล้วก็เอามาใหม่เบิดไปแล้วก็เอามาใหม่มันจะดีกว่าถ้าเราเอามาแบบแบบนี้ถ้ามันเอามาไว้ค้างไว้เยอะๆมันไม่ค่อยดีนะทุกคนสลิดก็มีปลาสลิดก็มีแล้วก็มีอกไก่ก็มีหลายคนอ่ะอ่าไม่เข้าใจนะทุกคนเบลพูดว่าสลิดเนี่ยทุกคนคิดว่ามันเป็นอ่ามันเป็นปลาสลิดเป็นตัวจริงๆมีพี่คนนึงทักมาหาเบลเอ้าน้องเบลพี่สั่งปลาสลิดไปไม่ใช่เหรอเบลก็เลยบอกว่าพี่คะอันนี้มันเป็นกุนเชียงเอ้าพี่นึกว่ามันเป็นปลาสลิดเป็นตัวเลย <laughs> มันมาแมนได้จ้ะพี่จ๋ามันเป็นกุนเชียงปลาสลิดแล้วก็อ่าองเชียงอกไก่แล้วก็กุนเชียงปลาแซลมอนนะทุกคนที่เขาเอามาทำเป็นกุนเชียงนั่นเองกรอบนอกนุ่มในนะคะใครที่เอาไปทำก็อย่าลืมทอดน้ำเด้อถ้าเอาไปทอดกับน้ำมันแข็งโป๊กเลยเด้อดึกหัวหมาก็บ่แตกจ้าบ่แซ่บพร้อมแต่ว่าถ้าเราเอาไปทอดแบบว่าทอดน้ำเอาน้ำใส่ต้มให้มันเดือดเดือดใส่เอาน้ำใส่ไม่ต้องท่วมมากอ่ะใส่แค่นั้นนิดนึงแล้วก็แบบต้มให้มันสุกๆพอมันเดือดพอมันเดือดปุ๊บน้ำมันงวดอ่ะเราก็เบาไฟลงแล้วก็คั่วไฟอ่อนๆให้มันเกรียมๆข้างนอกอ่ะทุกคนกัดเข้าไปมันจะกรอบนอกนุ่มในเลยนะกุนเชียงเนี่ยเดี๋ยวเบลไปขายที่หลักกว่ากสิไปทอดคือกันแล้วจ้ะก็สิไปทอดน้ำให้คนซิมคือกันแล้วนะ <laughs> ผู้ใดอยู่บ้านก็ขอก็อย่าลืมมาซิมนะจ๊ะเด้อสั่งของมาทุกคนโอ้ยกองก็เยินเยินจนบาขาดเนาะเบลไปรับเองที่ขนส่งเลยนะเพราะว่าคนส่งน่ะเขาเข้าโรงพยาบาลเนาะเขาเป็นลมอะไรไม่รู้วันนี้ได้มาถามกันอยู่เขามาส่งอ่าอาหารทะเลให้เบลก็ถามอาการอยู่ว่าเป็นยังไงโอ้ยถามปันว่าเป็นพี่เป็นน้องกันผู้เด้จ้ะก็เป็นห่วงเนาะยานเพิ่นบ่มาส่งของให้ทุกคนค่ะเขาก็ห่วงงานด้วยนะพี่เขาก็ห่วงเออเขาไม่ได้เป็นพี่เราก็เป็นน้องเพราะว่าเขาเรียกเราพี่นะทุกคนอู้ทุกวันนี้เป็นพี่แล้วเด้บ่ได้เป็นน้องแล้วเด้อายุสามสิบเอ็ดแล้วอย่าลืมเด้อว่าเจ้าของอายุสามสิบเอ็ดบ่แม่นยี่สิบเด้เว้านำไผก็สิอ่าพี่คะพี่คะบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนสรรพนามใหม่เป็นน้องคะ <laughs> จะเป็นพี่คะตลอดบ่ได้เด้บางครั้งมันก็ลืมตัวกันบ้างอะนะทุกคนเพราะเราเคยชินคำว่าเออพี่คะพี่คะอะไรแบบนี้จ้ะแล้วอีกจักหน่อยอายุไปหลายๆโอ้ยเด็กๆรุ่นลูกน่ะเบลครั้งหนึ่งเบลไปซื้ออ่าปิ้งไก่ให้ลูกนะทุกคนอยู่ที่ตรงสวนสาธารณะนี่แหละเบลก็เอ่อยังไม่คุ้นชินกับว่าคำว่าแม่นะทุกคน <laughs> แล้วมีเอ่อน้องคนหนึ่งเขาก็เป็นนักเรียนนี่แหละทุกคนน่าจะเป็นเอ่อไม่ไม่ไม่ค่อนกับเด็กมากเป็นช่วงวัยรุ่นเนาะเขาก็มาขายปิ้งไก่กับแม่เขาเป็นเด็กน้อยผู้ชายสามจ่าเป็นเด็กผู้ชายมาขายปิ้งไก่กับแม่มาช่วยให้แม่ปิ้งไก่นั่นแหละแล้วคราวนี้เขาก็เลยแบบอ่าแม่ครับเอาข้าวเหนียวด้วยไหมครับเราก็แบบหันหันมองเลยนะทุกคนแบบโอ๊ยไม่เอาค่ะก็เลยว่า <laughs> เรียกฉันแม่เออคันเอิ้นว่าพี่ฉันสิซื้อจักหาห่ออยู่ล่ะเอิ้นฉันแม่ฉันก็แบบอืมดีนักไม่เรียกกูป้ากูสิเซาซื้อเลย <laughs> เลิกซื้อเลยก็เอิ้นผู้ใดเอิ้นป้านี่เลิกซื้อเลยอีหลีเลยต้องเรียกพี่สิอยากขายของดีก็ต้องเอิ้นพี่นะจ๊ะ <laughs> ทุกวันนี้นะทุกคนเบลส่งของเบลตัดรอบบ่ายทุกทุกเอ่อวันเลยนะทุกคนก็มีถ้ามีแบบลงคลิปไปแล้วถ้ามีใครสั่งของมาอย่างเงี้ยโอนช้าหรือว่าอะไรเบลก็อ่าจะตัดรอบบ่ายไปเลยสิ้นสุดก็คือบ่ายสามนะทุกคนบ่ายสามเนี่ยเบลก็จะออกไปส่งของไปรับไปส่งของก่อนแล้วก็ประมาณประมาณบ่ายสองสี่สิบก็ออกไปส่งของให้มันแบบบ่ายสามบ่ายสามแล้วเราก็ขับรถซาเล้งมารับลูกที่โรงเรียนนะทุกคนสำหรับใครที่สั่งของหรือว่าอ่ายังไม่ได้รับยังไงก็ทักเข้ามาหาเบลได้นะทุกคนเบลเบลอาจจะแบบหลงหลงลืมลืมเอ้าไม่ได้ว่าหลงหลงลืมวันนั้นที่สถานทูตโทรมานะทุกคนเบลก็กำลังแพ็คของเขาก็โทรมาใจเราก็เต้นตุ้มๆต่อมๆเนาะเราก็แบบเบลอไปเลยแต่ทีนี้หูดับไปเลยทั้งศูนย์จ้ะโทรมาข่มขู่ฉันฉันก็ศูนย์นะทุกคนมันก็โมโหนะคือโทรมาแบบว่าเออแบบเออทำไมลูกถึงแบบนี้แบบนี้เออคือเขาก็พูดไปเรื่อยร่ายยาวนะทุกคนเบลก็แพ็คของอยู่แล้วมีสองคนที่ว่าเบลสลับกล่องสลับชื่อเอาชื่อนี้ไปใส่กล่องนี้เอาชื่อนี้มาใส่กล่องนี้ก็คือเราก็เบอร์เบอร์นะทุกคนแต่ว่าก็ขอโทษขอขอโทษขอโพยคุณพี่เขาไปแล้วเอ่อมีคุณพี่คนหนึ่งก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่ซื้ออีกเพิ่มไม่เป็นไรแล้วก็ส่งอันนั้นมาให้พี่แต่ว่าอีกคนนึงก็คือส่งของกลับให้เบลเบลก็ส่งไปให้ใหม่แล้วขอโทษขออภัยด้วยนะคะบางทีมันก็เบอร์เบอร์กันบ้างมีหลายเจ้าที่แบบเบอร์ส่งเขาสั่งสองอันส่งไปให้อันนึงจังสิเนาะคนที่เปิดออกมาเขาก็เสียความรู้สึกเบลก็เข้าใจนะทุกคนเบลก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยบางครั้งอ่าลูกเราอย่างเงี้ยบางลื่นล้มเออเราก็หันไปมองพอกลับมาอีกทีเอ้าใส่อันใดไปแล้วแล้วก็ดูไม่ทันแล้วก็ลืมไปแล้วนะทุกคนอย่างว่าแหละการทำงานมันก็มีผิดพลาดกันบ้างอะนะทุกคนเราก็ต้องปรับแล้วก็อ่าใจเย็นๆมีสติในการทำทุกสิ่งทุกอย่างบอกแต่ผู้อื่นแล้วว่ามีสติแต่ว่าบางทีเราเจอสถานการณ์ที่มันแบบค่อนข้างที่จะแบบกระทบกระทั่งกับจิตใจเราเราก็ใจเต้นตุ้มๆต่ำๆอย่างเงี้ยเราก็แบบ สติสตังมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะทุกคนเบลก็รีบโทรหาเพื่อนเพื่อเพื่อเอาใจตัวเองกลับมาโทรหาพี่อย่างเงี้ยคือรีบรีบขอคำปรึกษาว่าเออเราจะทำยังไงจะไปทางไหนจะยังไงดีอย่างน้อยเบลอะเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือมาหลายๆทางทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เพื่อนๆรอบข้างนะทุกคนก็ยังให้กำลังใจและให้คำปรึกษาที่ดีอย่างน้อยอ่ะเราไม่ได้แบบว่าต้องการเพื่อนที่แบบมีเงินทองอะไรมากมายแค่คำพูดคำว่าให้กำลังใจแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้อยากไปฟาดฟันกับผู้ใดเราก็อยู่นิ่งๆแล้วมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรากลับมานะทุกคนไม่พูดไม่จาไม่อะไรทั้งนั้น ไม่แบบว่าแบบเออกระเรอใครจะเข้าใจเบลผิดยังไงเบลก็ไม่ไม่พูดนะทุกคน เพราะแค่ความรู้สึกของลูกของเราที่อยู่ พอเขาจะโตขึ้นมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนั้นคนนั้นก็คิดจังสั่นผู้นี้ก็คิดจังสี่ เราก็เลยเลือกที่จะไม่พูดอะไร ก็เลยอยู่นิ่งๆไว้นะทุกคน เกิดมาวันหนึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบเออกับเรามากเกินไปเราก็ต้องจัดให้สักดอกหน่อยนะทุกคน เพราะว่าในสิ่งที่เราได้เจอมาสิ่งที่เราได้รับมามันมันเกินความที่เราจะรับไหว ผู้ใดรับไหวก็คืออยู่ต่อ ถ้าใครรับไม่ไหวก็ต้องรักตัวเองให้มากนะทุกคน อยากจะบอกเลยถ้าบทคนเรามันจะได้ไป มันก็จะได้ไปทันที บทมันสิบ่ได้ไปเว้าอยู่แปดสิบแปดรอบมันก็บ่ได้ไปค่ะ เหมือนเบลอะบทมันจะไม่ได้ไปเว้าอยู่ใดก็บ่ได้ไปจ้ะสิเครียดแค้นส่ำใดก็บ่ได้ไป แต่ว่าพอมันจะได้ไปก็คือนั่นแหละมันเป็นช่วงเวลาของเราแล้วก็อ่าตามเวรตามกรรมเฮาเนาะบทเวรหมดกรรมก็คือเราก็แยกย้ายแยกทางกันไปเจริญเติบโตแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ตัวเราเองก็ทำใจไว้ตั้งนานแล้วนะทุกคนการที่เราร้องไห้ ฮ้องไห้มาตลอดระยะเวลานานแล้วล่ะทุกคนก็ทำใจได้มาสักพักหนึ่งแล้ว ถึงไม่เป็นอะไรถึงพร้อมใจสู้อยู่ตลอดเวลาจนถึงทุกวันนี้ อาจจะใหม่ๆอาจจะทำใจยากหน่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะทำใจได้เองไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ก็ต้องยืนหยัดสู้ขันผู้ใดยังบ่ไปก็คือต้องสู้ต่อไปแค่นั้นเองค่ะบ่มีหยังเลยค่ะ ต้องสู้เท่านั้นถึงจะมีชีวิตที่อยู่รอดจากเพราะโลกใบนี้หมุนด้วยเงินนะคะ ทุกคนค่ะย่างออกไปข้างนอกก็เสียเงินแล้วน้ำก็ต้องซื้อกินบ่มีเงินก็ซ้ำหมาเนาะมีเงินแล้วทุกอย่างก็จะตามมาเองนั่นแหละทุกคนมีแล้วก็รู้จักประหยัดกินประหยัดใช้ รู้จักเก็บรู้จักบริหารรู้จักใส่บ่เอาเงินไปใส่เฟื่อฟะฟุ่มเฟือยเหมือนเมื่อก่อนที่เอาไปสัมมาเลเทเมาทุกวันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะทุกคนอยู่นิ่งๆอยู่เมาะๆแม่ๆบ่ไปอันนี้กับผู้ดอกผู้ใดจ้าทุกคนค่ะอยู่เลี้ยงลูกอย่างเดียวแล้วก็ลูกอยากกินอะไรก็ซื้อ ตัวเบลเองไม่ค่อยนึกว่าอยากกินอยากซื้อนะเมื่อก่อนเป็นนะทุกคนเมื่อก่อนเบลเป็นแบบโอ้ยอยากกินอันนั้นจังเลยอยากซื้ออันนี้จังเลยเนี่ยไปเซเว่นก็ซื้อให้เจ้าของอยากกินแบบนั้นแบบนี้ แต่ทุกวันนี้ก็คือซื้อแล้วก็ลูกกินไม่หมดค่อยจะกินตาม แต่ว่าน้องอดินนี่ก็คือกินหมดทุกรอบแม่ไม่ได้กินน้ำเลย <laughs> ก็คือกินหมดทุกอันรอกินตามก้นน้องอนาทุกคนน้องกินอนากินไม่หมดอย่างเงี้ยก็มาแย่งกันกับอดินว่าเออเราก็กินแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้ทิปมาให้ตังค่าขนมน้องอดินกับอนามาก็ไม่ได้หลายบาทดอกเด้อผู้ใดมาฟังก็อย่าฟ้าวไปว่าเออเอาลูกมาหาเงินในแสนสิเพิ่นให้มาก็ต้องขอบคุณเพิ่นเด้อจ้าบ่แม่นว่าบ่ขอบคุณคันบ่ขอบคุณเพิ่นก็สิให้เอาเนาะเพิ่นก็สิเครียดให้เฮาก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่ส่งของมาแล้วก็ให้กำลังใจดูคลิปอะไรเอ่ยใดๆเอ่ยให้กำลังใจทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะและยังมีอีกหลายๆคนที่เจอปัญหาเหมือนเบลเจอปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เจอปัญหาน่ะก็อยากให้ทุกคนน่ะ move on กับมันให้ได้แล้วก็ตั้งสติตัวเองให้ดี ปัญหาความทุกข์อ่ะมันเข้ามามันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะทุกคนมันอยู่ที่ใจแหละว่าเราจะแก้ไขปัญหาในความทุกข์ใจของเรายังไงถ้าเรา move on ได้เร็วแล้วก็ความทุกข์ใจมันก็จะหายไปได้เร็วนะทุกคนเบลเหมือนกันเจอปัญหามาในแต่ละวันเนี่ยก็ต่างๆนานาเริ่มจะมีความสุขเอามาอีกแล้วปัญหาก็มาอีกแล้วเราก็ต้องแก้ต้องไปต้องเบี่ยงไปไม่ว่าจะอะไรก็อ่าต้องแก้ไขปัญหาให้ดีตั้งสติให้มันตั้งใจจะคล้องให้ดีลงมือทำแล้วมันก็จะสำเร็จนะทุกคนไม่มีอะไรได้มาง่ายๆถ้าเฮาบ่ลงมือทำคือเพิ่นว่าหั่นล่ะต้องลงมือทำทำด้วยตัวเองเท่านั้นเราถึงจะสำเร็จไปลุล่วงด้วยดีลำบากหน่อยแต่ว่าเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็เราก็ได้รักตัวเองด้วยเนาะทุกคนใครที่เจอปัญหาก็ขอให้ทุกคนอ่าหมดปัญหาแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะจ๊ะทุกคนค่ะเบลก็เหมือนกันสิโชคดีมีชัยถึกเลขรางวัลที่หนึ่งบ่ซื้อเลขจักเที่ยตามหาแต่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> บ่ได้นำเขาจักเที่ยซื้อยามใดเอานึกไว้ว่าจะงวดที่แล้วน่ะว่าจะซื้ออ่าแปดเก้ากับสองศูนย์เนาะทุกคนเลขออกเท่าใดฮู้บ่เลขออกคนละตัวกับฉันเลย <laughs> คนละตัวกับที่แบบว่าเราจะซื้อเลยนะทุกคนนึกว่าจะซื้อดีนะที่เราไม่ซื้อเพราะว่ามันไม่ได้ออกในตัวที่เราอยากได้ไงทุกคนจะซื้องวดรถตัวเองเออไม่ใช่จะซื้อเลขทะเบียนรถตัวเองอย่างเงี้ยก็ไม่ออกทุกคนเราคิดดูแล้วมันก็สิบ่ได้หรอกเพราะว่าถ้ามันอยากให้เราขี่มันมันก็อยากให้เราขี่ตลอดถ้ามันสิออกรถใหม่ให้เราเฮาซื้อรถใหม่นี่ก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่ารถคันนี้มันก็อยากให้เฮาขี่มันถ้าเฮาสิไปขี่คันอื่นบ่ขี่มันเลยมันก็ไปเฮาถึกเลขหรอกจ้ะ <laughs> จริงๆนะทุกคนรถมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันนะเออฉันสิขี่เธอตลอดไปแต่ว่าฉันถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะฉันสิบ่ซื้อรถใหม่ดอกให้ฉันถึงโลด <laughs> สิสร้างบ้านแล้วก็จะหาที่ห่มให้จอดดีๆแบบนี้ได้บ่ค่ะได้ยินบ่ค่ะรถค่ะ <laughs> ต้องให้ฉันถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะฉันสิบ่ซื้อเอารถใหม่แต่ฉันสิขี่แต่ซาเล้งนี่แหละไปใช้สิขี่แต่เล้งขี่แต่ซาเล้งซิ่งล่ะรถซื้อแกงเลยไปเลยไปซื้อแกงเขาก็ไปซื้อน้ำกันค่ะ <laughs> เพลงอีหยังก็บ่รู้คิดเป็นรถไปซื้อแกงมันก็ม่วนเฉยนะทุกคนมันด้วยนะเพลงนี้นะโอ้ยผู้แต่งก็จะมันแต่งได้ดีค่ะซะฟังแล้วก็พาลูกเต้นนะทุกคนลูกก็เต้นน้ำตะพือตะพือว่าจะเปิดเพลงยามใดนี่โอ้ยโยกย้ายใส่สะโพกลูกแม่อีหลีจะถ้าไปนาห้านนี่ก็แม่กับลูกก็สิห้องกันค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักไลน์มาหาได้เลยนะทุกคนนะมีสินค้าก็พร้อมส่งนะพวกกุนเชียงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาหารทะเลก็ยังมีขาดบ้างนะทุกคนก็ลองทักมาหาเบลดูถ้าใครสนใจนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ